สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันแล้วครับกับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ มื้อนี้มารีวิวผาน3ใบ22นิ้วนะครับตัวนี้มีคัดท้ายให้นะครับ ตัวนี้มีคัดท้ายให้ใบ22นิ้วใส่รถรุ่น L นะครับบ่เกิน50แรง ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 22,000 บาทนะครับ 22,000 บาท ราคาต่อรองได้ครับ ราคา 22,000นะครับต่อรองส่งฟรี100 กิโลเมตรนะครับอยู่ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับเบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0870341562 นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับหาไว้ใช้งานนะครับก็สอบถามได้ครับตัวนี้ใบยังถือว่างามนะครับใบสติกเกอร์ใบด้านหลังยังครบนะครับ สียังบ่ทันได้ลอกหลายนะครับก็ ฝากกดติดตามนะครับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์ครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ